ยอดมวยเอกคู่แรกขอเสนอศึกทหารเสืออังคารที่ 24 พฤศจิกายน ซ้ายมือนักชกปริญญาตรีชาติชายน้อยชาวไร่อ้อยขวามือดาราทองเกียรติเมืองตรังพิกัด 116 ปอนด์ที่เวทีลุมพินี มวยคู่นี้คือมวยที่คณะกรรมการจัดอันดับของเวทีลุมพินีลงคะแนนเสียงให้เป็นคู่มวยดุเดือดประจำเดือนพฤศจิกายนปีนี้ครับ ดุเด็ดเผ็ดมันเพียงใดต้องตามกันละครับ นี่คือดาราทองเกียรติเมืองตรังครับสีกรมท่านี่นักชกจากห้วยยอดจังหวัดตรังนี่คุณอรุณชัยยันยงเลิศหัวหน้าคณะของดาราทอง อายุ 24 ครับมวยเมืองตรังบ้านเดียวกับพุทธล้อเหล็กตัวใหญ่กว่าครับคนตัวเล็กกางเกงสีชมพูออกมีเหลืองสลับนั่นคือชาติชายน้อยชาวไร่อ้อยนักชกปริญญาตรีครับหัวหน้าคณะของเขาคืออาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อคนนี้นะครับ ชาติชายน้อยนั่นแหมลูกเจาะยางกระต่อยคางนี่แม่นเหลือเกิน แล้วก็ศอกระยะประชิดของชอบอาวุธ3อย่างนี้น่ากลัวมากครับชาติชายน้อย เป็นมวยโคราชนะครับปีนี้อายุ 27 คุณพ่อลูกหนึ่ง เดินแล้วครับ ชาติชายน้อยนั้นนักชกปริญญาตรีแต่ว่าดุเหลือหลายครับถอยหลังหกล้มย่างเข้ายกที่2แล้วครับขึ้นมาเสมอดาราทองนี่ตะคอเล็กครับที่อ้าปากปรบมือเมื่อสักครู่นี้น้องชายของกางเกงสีชมพู ขึ้นมาเสมอดาราทองครับ ยันดันมาโหยมีศอกกลับด้วยแม่ลูกนี้ร้ายกาจมาก ตัวเล็กกว่านะครับชาติชายน้อย จับตาดูให้ดีครับมวยคู่นี้ทำไมถึงเป็นคู่มวยดุเดือดประจำเดือนนะครับเดือนพฤศจิกายนของเวทีลุมพินีหมดยกที่2ชาติชายน้อยนี่ค่าตัวสูงสุด 110,000 นะครับวันชกกับ แซมสันอีสานแล้วก็แพ้อย่างน่าชนะ จิ้มหมัดดูครับดุมากครับ ลูกเจาะยางกับต่อยบนเนี่ยเหลือเกินแล้วเผลอก็ศอกระยะประชิดวางแข้งซ้าย ดูศอกกลับนะครับนี่ครับ เกือบไปแล้วครับยกไหล่บังไว้ทัน คุณอรุณชัยยันยงเลิศครับมาสอนดาราทอง บอกว่ามีออกแข้งสลับหมัดด้วยคุณสุรัตน์เสียงรอ ให้ยกบังเอาไว้ครับให้ยกแขนบังไว้บ้างระวังศอก หมดยกที่2สถานการณ์พลิกกลับครับจากยกหนึ่งนั้นเสมอดาราทองหมดยก2เป็นเสมอชาติชายน้อย นี่คือคู่มวยดูเดือดประจำเดือนพฤศจิกายนครับ ดาราทองนั้นได้ใหญ่นะครับ ขยับเข้าไปหาชาติชายน้อยนั้นเตี้ยกว่า7เซนติเมตรสูง160ชาติชายน้อยดาราทอง167ปลายเท้าเตะไม่เข้า นี่มีไม่มากครับมวยเมืองไทยที่จบปริญญาตรี ชาติชายน้อยนี่เป็นหนึ่งในไม่มากนั้น ตัวเล็กแต่ว่าแหมบูจริงๆครับบูทั้งตระกูลทีเดียวน้องชายคนกระตะคอเล็กก็บูเหลือเกินอ้าวโอ้ยลูกนี้เตะแอนไปเลยครับชาติชายน้อย ต้องถอยเลยครับวางแข้งอีกดาราทอง แหมใหญ่กว่าแล้วครับเอาละครับเขี่ยล่างด้วยจิ้มหมัดแลกกันแล้ว ดูโอ้ยโดนแข้งเต็มๆครับ จิ้มหมัดโดนแล้วดาราทองเดินชิงเดินครับเดินขู่ด้วยเอาละครับชาติชายโต้ด้วยแข้งเหมือนกัน ดาราทองถอยบ้างเล็กน้อยมีออกแข้งขวาเข้าอีก พี่แยมครับกรรมการบอกโอ้โหเตะแรงเหลือเกินเข็นเข้าเชือก ลูกนี้เต็มเต็มยกห้าเป็นชิงดำมันเลิกไปเลยครับลูกนี้โยนเข่าเข้ายอดอก เอาละครับชาติชายน้อย แย่งเดินโดนอีกแล้วเตะหลุด พรหมลิขิตบุญโรจน์เพื่อนชาติชายน้อยบนเลยครับเตะหลุดลูกนี้ พรหมลิขิตได้ครับดูแข้งของดาราทองนี่หนักจริงๆครับ ตัวใหญ่ด้วยแล้วครับ โอ้โหดาราทองในค่าตัวน้อยกว่านะโดนเต็มๆเหมือนกัน ดูครับชาติชายน้อยต้อนเข้าเชือกแล้วครับจิ้มหมัด ชาติชายน้อยนี่ประเภทถอยหลังหกล้มครับ ดื้ออาวุธ นี่จะศอก เดินยันออกไป โดนถีบเฉยๆครับดูครับ ดูชาติชายน้อยครับเกียร์ถอยหลังไม่มีครับ จิ้มโอ้โหโดนดักศอก แม่น่าเสียวไส้ครับศอกกับหมัดบวกกันเอาแล้วครับศอกบ้างแล้ว ดันเอาไว้ต่างคนต่างดันหายใจลดหน้ากันแล้วครับวางข้างโดนอีกแล้วแม่ เตะหลุดไม่ได้นะครับ เดินยันเอาไว้ครับต่างคนต่างแย่งกันเดินชิงกันเดินโอ้โหแข้งขวาดอกนี้เต็มเต็ม แหมใครเดินเป็นฝ่ายได้เปรียบจริงๆครับคู่นี้ ชาติชายน้อยเดินอีกแล้ว วางแข้งไม่เข้าดันเอาไว้ เอาฟันศอกระยะประชิดแลกกัน ดูชาติชายน้อยสิครับตัวเล็กกว่าแต่หัวใจนั้นเหลือเกินจริงอุ้ยโดนลุยกระจับ พี่แหยมแยกพี่แหยมบอกไม่ได้น้องแต่พี่แหยมไม่ได้เตือนรุนแรงเพราะรู้ว่าไม่ได้เจตนาครับหมดยกที่สามยกนี้ดาราทองได้ดีกว่าครับแน่นกว่า ดูครับลูกนี้นะครับบางแล้วเตะแอนไปเลยครับ ลูกนี้ชิงดำยกสุดท้ายนี่เลิกเลยนะครับ โอ้โหแล้วโดนเข็นอีกทีหนึ่งนะครับลูกนี้ครับเข็นลูกนี้ก็เลิกเหมือนกันครับถ้าหากว่าชิงดำ ไม่ได้หนักหน่วงรุนแรงแต่มันเข้าตาครับ มาแล้วคุณอรุณชัยยันยงเลิศมาสอน ยึกยักดันแล้วแทงแทงเตะ คุณสุรัตน์เสียงหล่อครับ หมดยกที่สามครับดาราทองชัดเจนแจ่มใสได้เปรียบเป็น3-2ยกที่สี่ชมกันต่อ ดาราทองนี่ชกมวยครั้งแรกนี่เมื่ออายุ17 ปีนะครับ เมื่อ8 ปีที่แล้วโอ้โดนแข้งแล้วค่าตัว100ตอนนี้ได้ 45,000 วางแข้งแล้วชาติชายน้อยต้องเดินแล้วครับเป็นรองวางโอ้โหลูกนี้แรงไถนาไถนา โยนเข้าเชือก ชาติชายน้อยนี่เล็กแล้วครับโดนแล้วก็ปลิว วางแข้งอีกโต้แข้งคืนแข้งโต้แข้งคืนแข้ง พอเตะหลุดก็โดนเตะกินเปล่า แหมสมราคามวยยอดเยี่ยมดูเดือดยอดเยี่ยมประจำเดือนจริงๆครับ อาวุธที่ถึงกันจริงๆโดนอีกแล้วกวาดล่างเอาละครับพี่แหยมฮะขวางด้วยชีวิตทีเดียว โดนอีกแล้วแม่เตะหลุดทีไรก็โดนกินเปล่าทุกทีแทงโดนคืนมาอีกแล้ว แทงขวาลูกนี้แรงทีเอาไว้ ไม่ดาราทองที่เป็นมวยแข็งๆโดนทีหนึ่งเฉยๆโต้แข้ง ดันเอาไว้ดันเอาไว้เอาแล้วครับบวกกัน เตะก่อนได้เปรียบ ชาติชายน้อยนี่มวยซ้ายครับโดนอีกแล้วครับโดนไถอีกแล้วไถอีกแล้วเททิ้งโยนไม่แหมลูกนี้ไม่ถนัด ชาติชายน้อยพยายามชิงเดินไว้ครับถอยไม่ได้ครับดาราโอ้ยลูกนี้โดนอีกแล้ว แทงอีกแล้วแหมเตะขวาแทงขวานี่ ถีบซะอีกลูกนี้เสียกระบวนเลยครับ แทงอีก บังเอาไว้แทง มวยคนนี้ถึงอาวุธจริงๆครับโอ้โห ยกนี้ดาราทองก็ดีอีกแล้วครับ ดูครับไม่ให้เข้าแทง โดนไหมหนักกว่าอีกแล้วเอาแล้วครับพยายามฟันศอกสู้ ก้มมองกันอยู่ครับชิงเหลี่ยมกันอยู่วางแข้งไม่โดนถีบเอาไว้ ว่า โดนอีกแล้วครับชาติชายน้อยแม่ยกนี้ลำบากเหมือนกันครับ โอ้โหหมุนวนออกข้างๆ ชาติชายน้อยนี่ชกมวยจนมีบ้านหนึ่งหลังนะครับรถกระบะหนึ่งคันครับเงินเก็บอีก200,000ทอง15 บาทโดนขายออกไป แหมตัวเล็กเลยครับลำบากหน่อยโอ้ยโดนดึงมาแทง วางข้างหลุดคืนมาได้หนึ่งดอกแล้ว แหมแต่ว่ายิ่งชกยิ่งตัวเล็กดูครับตัวเล็กใหญ่กว่ากันเห็นชัดเจนโดนโยกแทงแล้ว วางแข้งอีก ไปเลยครับ แต่ท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับมวยคู่นี้ยังไม่จบการต่อสู้ในอย่าเพิ่งไปไหนครับดูครับมวยดูเดือดคู่นี้นี่ มีอะไรแปลกๆให้ชม จะคว้าชาชายไม่ยอมให้คว้าเอ้าแทงอีกแล้ว แม่ยกนี้ชาติชายดูตื้อๆไปนะครับ หมดยกที่สี่ ดูครับ แทง ยิงหมัด เอาครับหมัดบวกกับเข่า กดลูกนี้มาแทงครับแล้วก็ดึงตัวหลบซะได้แม่ หมดยกที่สี่ครับดาราทองได้เปรียบจาก 3-2 เป็น 7-2 ครับเกือบ 4-1 นะครับ อาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อบอกเดินอย่างเดียวเดินอย่างเดียว โอ้โห 7-2 ครับเกือบ 4-1 ครับอยู่ระหว่างกลางระหว่าง 3-1 กับ 4-1 ครับคือ 7-2 กางเกงสีกรมท่าครับได้เปรียบยกสุดท้ายท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับมวยคู่นี้คือมวยคู่ดูเดือดประจำเดือนของเวทีลุมพินี ดูว่าชาติชายน้อยจะแก้ยังไงครับตัวเล็กถีบโดนถีบอีก จิ้มหมัด วางแข้ง ยกบังเอาไว้ ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับจิ้มมาอีกทีหนึ่งแทงดาราทองพยายามจะกดฟันศอกแล้วชาติชายน้อยลูกนี้แทง เหน็บเข่าหัก เตะอีกทีหนึ่งไปแล้วครับถึงตรงนี้นี่ 6-7-1 แล้วนะครับ แต่เกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับขณะนี้นี่ดาราทองได้เปรียบ 6-7-1 แล้ว ลูกหมุนเตะก้นเตะบันเอวครับตรงก้นกบมันราคาไปเลยเอาแล้วครับชาติชายน้อย จิ้มหมัดอัปเปอร์คัต ดาราทองคว้าจะแทงไหมเหน็บ ชาติชายแทงสู้วางแข้ง โอ้โหดอกนี้เต็มเต็มครับซ้ายต้องถอยครับดันเอาไว้ดันเอาไว้ ดึงตัวหลบเป้าอีกแล้วครับเต็มแข้ง ฟันศอกอีกทีหนึ่ง มาแล้วครับชาติชายน้อย โดนถีบเฉยๆแทงทุ่มทุ่มเอาแล้วครับเททิ้งแล้วชักไม่ดีครับ ขาชักแรงน้อยแล้วอะไรเกิดขึ้นครับตอนนี้เริ่มมาแล้วนะครับเตะเฉยๆคืนแข้งไปทีหนึ่งเนื้อครับเนื้อล้วนๆยกบังเอาไว้ตั้งกำแพงหน้าเอาครับเหินที่ลาทองบอกให้สาดแข้งซ้ายวางแข้งโอ้ยเต็มๆโอ้โหดึงออกมา เนื้อกว่าครับดู เลือกครับเลือกแทง เอาละครับยกนี้นี่ชาติชายน้อยออกช้าหน่อยแต่แน่นทุกดอก เอาโหเอียงเลยครับตรงนี้ชายโครง เอาละครับยุ่งแล้วครับราคากลายเป็นเสมอกันแล้วตอนนี้เสมอไหนเสมอกันแล้ววางแข้งทีหนึ่งชักยุ่งแล้วแกว่งแล้วครับดาราทองหันไปมองพี่เลี้ยงว่าเอาไงดี แหมทำมายก3กับยก4ยกละนิดครับแต่มาเจอแข้งซ้ายจะเข้าไปยุ่งเหมือนกันครับ สาดแข้งก็ไม่เข้าครับเป็นปลายเท้า ชาติชายน้อยเข้าไปหา คืนแข้งอีกทีหนึ่ง เอาละครับเสียงปีกกลองเชิดแล้ว ขยับวางโอ้ยลูกนี้เต็มเต็มหน้าท้องชาติชายน้อยได้แล้วหนีครับหันไปมองพี่เลี้ยงว่าพอยังเอาแล้วครับเหินที่ลาทองบอกพอแล้วบอกชาติชายน้อยกางเกงสีชมพูบอกพอแล้วไม่ต้องเข้าครับ เอาละครับ ต่างคนต่างมั่นใจว่าตัวเองชนะครับไม่เข้าทั้งคู่ ดาราทองก็มั่นใจว่าตัวเองทำยก3ยก4ยกละนิดครับทำเหนือกว่าแต่ชาติชายน้อยเชื่อว่าแข้งซ้ายของตัวเองในยกที่5นั้นจะเหลือเกินครับเข้าตาเหลือเกินต่างคนต่างไม่เข้าครับคุมเชิงครับนี่คือมวยยกสุดท้ายที่ดูไม่ออกนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะเนี่ยจะเต้นกันแล้วครับไม่เสี่ยงแล้วไม่กล้าเสี่ยงหลุดดอกเดียวที่แพ้ได้เลยครับโดดเตะเขาลื่นล้มที่แพ้เลยนะครับหมดยกสุดท้ายชาติชายน้อยมั่นใจดาราทองก็มั่นใจ เอาละครับกรรมการชอบแบบไหนครับชอบจะยกสุดท้ายหรือว่าชอบได้เทียนหน่อยในยกที่3กับทีเดียวยกที่4พี่แย้มว่าไงออกทางไหนไปทางแดงชาติชายน้อยดาราทองยืนงงเลยครับ มึนจริงๆผมทำมาตั้ง2ยกแพ้ได้ยังไงมวยคู่นี้ล้างตาแน่นอน ดูภาพช้าครับแหมดอกนี้ครับ แอนไปเลยนะครับ โดนไปแล้วนี่แล้วดอกสุดท้ายครับ ลูกนี้ครับเตะทั้งแข้งหลังจากนั้นชาติชายน้อยถอยเลยครับหันไปมองพี่เลี้ยงว่าเอาไงบอกพอแล้ว